เดี๋ยวพ่อฝากดูแลปู่ด้วยนะ เพราะว่าพ่อไปธุระต่างจังหวัดหลายวัน และอีกอย่างเนี่ย และปู่เขาไม่ค่อยสบาย ฝากดูแลปู่ด้วย เดี๋ยวพ่อทิ้งรถไว้ให้
โอเคครับพ่อ เดี๋ยวผมจะดูแลปู่ให้ครับ ไม่ได้เจอปู่ตั้งนานแล้ว ปู่สวัสดีครับ เป็นไงบ้างปู่ เออ คุณปู่เป็นอะไรอะครับ ดูแกไม่ค่อยพูดเลยอะ ได้แต่มองรูป
อ๋อคุณนายน้อย ปู่แกก็เป็นอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วกับผมคุยยังไม่รู้เรื่องเลย ถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันแกบอกห่านซะงั้นนะ
อ๋อ ครับผม ขอบคุณนะครับ ปู่ครับ ปู่จำน้อยได้ไหมครับ
จำไม่ได้แล้ว
ปู่จำน้อยไม่ได้เหรอครับ
เออในในน้อยครับวันนี้คุณหมอนัดคุณปู่ไปโรงพยาบาลด้วยไปตรวจสุขภาพไปรับยาไปนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวผมพาปู่ไปเองก็ได้ครับ
อืมจะดีเหรอนายน้อย
ผมเอารถมาเดี๋ยวผมพาปู่ไปเองก็ได้ครับ เอ่อ ขำไป กวาดพื้นต่อก็ได้ครับ เดี๋ยวผมพาปู่ไปเอง
อ๋อครับครับ
โอเคนะครับ
ขอขอบคุณครับ
ครับ
เออ มาดูแลฉันอย่างเนี้ย เอ็งเหนื่อยบ้างไหม
อ๋อ ไม่เหนื่อยหรอครับปู่
แต่รู้ไหมว่ามีคนที่เหนื่อยยิ่งกว่าเราอีก ท่านทำงานทุกวัน โดยไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้หยุดไม่หย่อน
ใครเหรอครับปู่
นี่ไง
อ๋อครับ ปู่ครับ กลับนะ
ฉันนะ สมัยที่เข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆนะเจ้ารู้ไหม ฉันน่ะมาเสื่อผืนหมอนใบ แทบไม่มีที่อยู่อาศัยแต่ท่านก็ให้ที่อยู่อาศัยแก่พวกเราทุกคน ให้ที่ที่เราได้อยู่ได้หลับอาศัยได้นอนอยู่ทุกวันเนี้ย ก็เป็นพระองค์ท่านแท้ๆเลยทีเดียว เราต้องตอบแทนคุณของท่านเจ้ารู้ไหม
คนไทยรักษาชาติ รักษาแผ่นดินเป็นปึกแผ่นมั่นคงมาได้ ด้วยสติปัญญาความสามารถ และด้วยความดี อิสรภาพ เสรีภาพ ความร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนความเจริญทุกอย่างที่มีอยู่บัดนี้ เราทั้งหลายในปัจจุบันจึงต้องถือเป็นหน้าที่รับผิดชอบอย่างสำคัญ ในอันที่จะรักษาคุณความดี พร้อมทั้งจิตใจที่เป็นไทยไว้ให้มั่นคงตลอดไป